ที่ดินโฉนดออกทับที่ดินนสสามนะฮะสู้คดีแบบไหนถึงจะชนะได้ที่ดินพิพาทเป็นของตัวเอง ในเรื่องนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับน้องอธิบดี
ครับมีปัญหาสอบถามจากทางบ้านเข้ามานะครับว่ามีที่ดินแปลงหนึ่งนะครับเป็นที่ดินนสสามนะครับเขาได้ครอบครองมานาน
ครับ ครับ
ได้มีการสร้างบ้านปลูกต้นกล้วยปลูกส้ม
ครับ
ทำคุณประโยชน์นะครับในที่ดิน
ครับ
ต่อมานะครับวันหนึ่งได้ปรากฏว่าเจ้าของที่เนี่ย
ครับ
ต้องการที่จะขอรังวัดเพื่อออกโฉนด
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าได้มีโฉนดเนี่ย แปลงด้านข้างๆนะครับออกทับกัน
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยเรียกให้ไปไกล่เกลี่ยกันนะครับแต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำให้ไปฟ้องคดีนะครับภายในเก้าสิบวัน
ครับ
ทีนี้นะครับ อยากทราบว่าต้องฟ้องคดีแบบไหนนะครับใครเป็นฝ่ายชนะ
ครับ
ต้องฟ้องเพิกถอนเอกสารหรือว่าฟ้องการแย่งครอบครองปรปักษ์ครับ
โอ้ ถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ทางราชการทั้งคู่นะฮะนสสามกับโฉนดที่ดิน ตรงนี้การที่จะตั้งรูปคดีให้ชนะได้นะฮะมันต้องดูหลักของกฎหมายด้วยนะฮะหนึ่งดูข้อเท็จจริงสองดูข้อกฎหมาย ในส่วนข้อเท็จจริงเราต้องมาดูก่อนว่าหนึ่งในส่วนนสสามเรากับนสสามเขาใครออกก่อน เพราะโดยปกตินะฮะนสสามซึ่งออกทีหลังอาจจะถูกเพิกถอนได้เนื่องจากไปออกทับที่ดินของบุคคลซึ่งมีสิทธิ์อยู่แล้วตรงนี้อาจถูกเพิกถอน อย่างที่สองก็คือมันต้องมาดูว่าในส่วนของอ่าโฉนดที่ออกนะคุณได้ไปเซ็นรับรองแนวเขตให้เขาไหม ถ้าเกิดว่าเราไปเซ็นรับรองแนวเขตให้เขามันก็จะกลายเป็นว่าคุณสละสิทธิ์นสสามของคุณยกให้เขาไปมันจะต่อสู้ไม่ได้เลยนะฮะเพราะคุณไปเซ็นเอกสารราชการให้เขา อีกส่วนหนึ่งคือเราจะต้องดูว่าในส่วนนสสามหรือที่ดินพิพาทตรงนี้ใครเป็นผู้ทำประโยชน์นะฮะ เพราะว่าการทำประโยชน์หนึ่งถ้ากรณีทำในสมัยเป็นนสสามคุณได้สิทธิครอบครองหรือกรณีมีการทำต่อเนื่องมาจนถึงมีการออกเป็นโฉนดที่ดินแต่คุณยังทำต่อมาอีกสิบปีนั่นคือการแย่งการครอบครองปรปักษ์ตามมาตราหนึ่งสามแปดสองนะฮะซึ่งในส่วนของหลักของกฎหมายเราต้องมาดูว่าในส่วนมาตราหนึ่งสามแปดสองว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของครบสิบปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์แย่งนะฮะอันนี้กรณีว่าแย่งปรปักษ์โฉนดที่ดิน แต่มาตราหนึ่งสองเก้าเก้าเขายังมีบอกว่าวรรคสองนะฮะ ถ้ามีผู้ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมสิทธินั้นถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกซึ่งสุจริตและเสียค่าตอบแทนและได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยถูกต้องโดยสุจริตแล้วไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าถ้ากรณีว่าเราจะตั้งรูปคดีเราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าคนที่ได้โฉนดตรงนี้มาเขาซื้อมาเกินสิบปีหรือยัง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อมายังไม่ครบสิบปีถึงคุณจะครอบครองมาเป็นสิบปียี่สิบปีก็ช่างแต่เมื่อมีบุคคลใหม่มาซื้อนะฮะสิทธิการแย่งการครอบครองปรปักษ์ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทันทีนะตรงนี้เราต้องดูข้อเท็จจริงด้วยกรณีว่า เราเป็นเจ้าของนสสามนะฮะมีการออกโฉนดทับตรงนี้แน่นอนละเราต้องฟ้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์เนื่องจากมาออกโฉนดให้แก่บุคคลซึ่งไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่แท้จริงนะฮะนึกภาพออกไหมนสสามนะอ่าถ้าเกิดว่าเราครอบครองทำประโยชน์ปลูกพืชปลูกผักเหล่านี้เราก็ได้สิทธิ์สิทธิครอบครองตามมาตราหนึ่งสามหกเจ็ดผู้ใดครอบครองทรัพย์สินโดยเจตนายึดถือเพื่อตนผู้นั้นได้สิทธิครอบครองนะฮะเมื่อเราครอบครองตัวนี้เราได้สิทธิ์ต่อมาโฉนดมาออกทับโดยที่เราไม่ได้เซ็นยินยอมหรือเซ็นรับรองแนวเขตตรงนี้ถือว่าเป็นการมาออกให้แก่บุคคลซึ่งไม่มีสิทธิครอบครองต้องฟ้องเพิกถอน การฟ้องเพิกถอนจะชนะบุคคลซึ่งมาซื้อใหม่ได้ด้วยตามมาตราหนึ่งสองเก้าเก้ามาซื้อใหม่ยังไม่ครบสิบปีตรงนี้ถอนทิ้งไปเลยเนื่องจากออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่บุคคลซึ่งไม่มีสิทธิที่แท้จริง แต่ทนายหลายคนพลาดนะฮะด้านบอกว่าที่นสสามของเรานะฮะ โจทก์จำเลยเป็นเจ้าของที่ดินนสสามนะฮะแต่มีการออกโฉนดทับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของต่อเนื่องมาสิบปีเราจึงได้สิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ถ้าไปตั้งรูปคดีแบบนี้โอ้ยตายเลยนะฮะ หนึ่งสามแปดสองเขาบอกว่าการครอบครองทรัพย์ที่จะได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์จะต้องเป็นการครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นแต่คุณไปตั้งรูปคดีบอกว่าเฮ้ยไปแย่งปรปักษ์ในที่ดินของตัวเองก็คุณบอกว่าที่ดินเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินนสสามเราแต่เราไปครอบครองที่โดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของจึงได้สิทธิ์โฉนดเขาโดยปรปักษ์ตัวนี้ตั้งรูปคดีผิดนะฮะ เราอาจจะต้องมีการบรรยายถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแย่งปรปักษ์นะเราจะต้องบอกว่าเราครอบครองในที่ดินพิพาทมาโดยเชื่อว่าเป็นที่ดินเราแค่เชื่อห้ามบอกว่าเป็นที่ดินเราเด็ดขาดเชื่อว่าเป็นที่ดินเราเราครอบครองต่อเนื่องมาโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของจึงได้สิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ แต่ถ้ากรณีบอกเขาเพิ่งซื้อมาไม่ครบสิบปีมันต้องฟ้องเพิกถอนโฉนดอย่างเดียวนะฮะถ้าคุณไปฟ้องปรปักษ์คุณแพ้เลยหนึ่งสองเก้าเก้า
ครับ
บุคคลภายนอกสุจริตเสียค่าตอบแทนถ้าคุณครอบครองมาไม่ครบสิบปีนับแต่วันเขาซื้อคดีคุณพังพินาศเลยนะฮะนะต้องฟ้องเพิกถอนเอกสารอย่างเดียวว่าเป็นการออกโฉนดให้แก่บุคคลซึ่งไม่มีสิทธิครอบครองนะฮะเข้าใจเนาะทั้งข้อเท็จจริงและรูปคดีที่ตั้งไปถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดตรงนี้ถือว่าคดีเราอาจจะพังได้เหมือนกัน ในเรื่องนี้มีฎีกากำหนดไว้นะฮะตรงนี้เป็นฎีกาที่ สองเก้าสองทับสองห้าห้าสอง นะครับ ตรงนี้ฎีกาเขาว่ายังไงครับ
ครับคำพิพากษาฎีกาที่ สองเก้าสองทับสองห้าห้าสอง นะครับ
ครับ
คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยทั้งสองว่า
ครับ
จำเลยทั้งสองได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาท
ครับ
โดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามแปดสอง หรือไม่
ครับ
เห็นว่าจำเลยทั้งสองให้การทำนองเดียวกันอ้างว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามก
ครับ
เลขที่สองเก้าสี่หนึ่ง
ครับ
โดยทางราชการออกเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
และแม้จะฟังว่าที่ทับที่ดินมีโฉนดของโจทก์เนี่ย
ครับ
แต่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็ครอบครองโดยความสงบเปิดเผย
ครับ
ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของจนได้กรรมสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามแปดสอง
ครับ
ดังนี้คำให้การของจำเลยทั้งสองดังกล่าวจึงต้องถือว่ามีข้อเถียงขัดแย้งกันเอง
ครับ
เนื่องเพราะตามมาตราหนึ่งสามแปดสองนั้นบัญญัติว่า
ครับ
บุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่น
ครับ
เป็นต้นนะครับ ซึ่งคำว่าผู้อื่นตามบทบัญญัติดังกล่าวจะเป็นครูผู้ใดก็ได้
ครับ
แต่ต้องมิใช่ผู้ครอบครองปรปักษ์เอง
ครับ
การครอบครองปรปักษ์จะเกิดขึ้นได้ก็แต่ในที่ดินของผู้อื่นเท่านั้น
ครับ
ดังนั้นนะครับ เมื่อฝ่ายจำเลยทั้งสองอ้างในคำให้การว่าที่ดินพิพาทเป็นของตน
ครับ
คือตามเอกสารที่ฝ่ายจำเลยทั้งสองนำสืบแสดงต่อศาลตั้งแต่ต้น
ครับ
จึงไม่อาจมีประเด็นเรื่องการครอบครองปรปักษ์
ครับ
ดังที่จำเลยทั้งสองเถียงในฎีกา
ครับ
ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาว่าการครอบครองที่ดินพิพาทตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ของจำเลยที่หนึ่ง
ครับ
ทับโฉนดที่ดินของโจทก์ต้องเพิกถอน
ครับ
โดยไม่วินิจฉัยเรื่องการครอบครองปรปักษ์ตามที่ฝ่ายจำเลยทั้งสองให้การต่อสู้
ครับ
จึงถูกต้องชอบแล้วฎีกาข้อนี้ของจำเลยทั้งสองฟังไม่ขึ้นครับ
ครับ ครับ นั่นก็คือถ้าเราไปสู้เรื่องครอบครองปรปักษ์แต่เราไปบรรยายว่าเราเป็นเจ้าของผู้มีสิทธินสสามแต่ครอบครองโฉนดตรงนี้จนได้สิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตรงนี้ถือว่าคำให้การคุณขัดแย้งกันเอง จะไม่มีประเด็นเรื่องการแย่งการครอบครองปรปักษ์ศาลจะพิสูจน์แค่เพียงว่าที่ดินอยู่ในที่ดินของใครเท่านั้นนะฮะถ้ากรณีว่าโฉนดเป็นสิทธิ์ที่ชัดเจนกว่าก็อาจจะแพ้เขาได้เหมือนกัน ดังนั้นต่อไปเราไปรังวัดตรวจสอบเมื่อเจอที่ทับกันดูให้ดี จะเปิดเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หรือเปิดแย่งการครอบครองปรปักษ์คำให้การต้องชัดเจนนิดนึงครับไม่งั้นอาจพลาดได้